สวัสดีครับ เจอกันนะครับ เป็นวันที่ สองร้อยเจ็ด แล้วนะครับ สองร้อยเจ็ด วันนี้เรามาต่อเรื่องทุน ห้า อย่างนะครับ ทุน ห้า อย่างของเรานะครับ จริงๆเรื่องทุน ห้า อย่างเนี่ย ผมไม่ได้เป็นคนคิดเองนะครับ เอ่อ ก็แชร์ต่อๆกันมานะครับ แล้วผมก็เห็นว่ามันมีประโยชน์แล้วก็สำคัญมากนะครับ สำหรับในการ เอ่อ พัฒนาตัวเองแล้วก็จะทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้นนะครับ ก็เลยอยากมาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ใช้นะครับ แล้วผมก็ใช้อยู่เหมือนกันนะครับ ทุนตัวแรกนะครับ ผมแจกไปแล้วนะครับ เพื่อนๆ เป็นไงบ้างครับ ไปบริหารจัดการกับเวลาที่มีอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวันนะครับ ลองไปจัดการนะครับ เอ่อ ทำตามสิ่งที่เราเคยแชร์กันนะครับ ไปหาความสุขมา ไปหาความรู้ ไปหาสิ่งต่างๆมานะครับ โดยใช้ทุนตัวแรกนี้นะครับ ส่วนทุนตัวที่สองนะครับ ที่วันนี้จะมาแชร์นะครับ ก็เป็นทุนตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ คือเขาเรียกว่าทุนความรู้นะครับ ทุนความรู้นะครับ เป็นสิ่งสำคัญมากเลยครับ ว่าเพื่อนๆจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ต้องหาข้อมูลหาความรู้มาก่อนนะครับ แล้วก็ประกอบกับทุนตัวแรกนะครับ คือ เอ่อ จัดเวลานะครับ จัดเวลาสำหรับทุนตัวนี้นะครับ จัดเวลาสำหรับการหาความรู้ให้ได้นะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ อ่า อย่างเช่น เราจะเลี้ยงลูกใช่ไหม เราก็ต้องจัดเวลานะครับ ไม่ใช่แค่จัดเวลาเลี้ยงลูกนะครับ แต่ต้องจัดเวลาในการ เอ่อ หาความรู้ในการเลี้ยงลูกด้วยนะครับ หรือเพื่อนๆนะครับ อยากจะเป็นนักลงทุนอะไรก็แล้วแต่นะ อย่างเช่นอยากจะเล่นหุ้นนะครับ ไม่ได้แปลว่ามีเงินแล้วจะเล่นหุ้นได้นะครับ ต้องมีเวลานะครับ อย่างหนึ่งเลยนะ และก็ต้องมีความรู้ด้วยนะครับ ยังไม่พูดถึงเงินนะครับ ตัวที่หนึ่งและตัวที่สองนะครับ เรายังไม่ได้พูดถึงเงินนะครับ อ่า ตัวที่หนึ่งคือเวลานะครับ ตัวที่สองคือความรู้นะครับ เพื่อนๆไปจัดหาเวลาที่จะมีความรู้มา อ่า ผมกำลังจะเปิดคอร์สภาษาจีนอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมก็จัดเวลานะครับ ที่จะหาความรู้นะครับ โดยการ เอ่อ <laughs> โดยการ ซื้อหนังสือมานะครับ หรือ เปิดดู อ่ามีหลายๆคนนะครับ อยากจะเป็นคนสอนกันเยอะแยะเลยนะครับ เหมาะมากเลยครับ ผมก็กำลังอยากเป็นคนเรียนอยู่พอดีนะครับ เราก็เก็บรวบรวมมานะครับ เราก็ดูว่าเขามีดีอะไรนะครับ เราก็เอามานะครับ แล้วเราก็ดูว่าเขามีข้อเสียยังไง เราก็ มาปรับกับเรานะครับ โอเค เพื่อนๆก็ได้ทุนไปสองแบบแล้วนะครับ แจกกันเห็นๆนะครับ ทุนแรกคือผมให้เวลาเพื่อนๆนะครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับ นะครับ แล้วก็ทุนตัวที่สองนะครับ ผมให้ความรู้กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆเอาไปใช้ได้เลยนะครับ สิ่งมหัศจรรย์ก็คือ ทุนตัวแรกเนี่ยเป็น ทุนที่มหัศจรรย์มากนะครับ คือเพื่อนๆน่ะไม่ต้องไปหานะครับ มันมีมาให้กับเพื่อนๆอยู่แล้วนะครับ ส่วนทุนตัวที่สองเนี่ย ยิ่งหานะครับ ยิ่งดีนะครับ ยิ่งหาก็ยิ่งเพิ่มครับ จะไม่เสียอะไรเลย คือทุนความรู้นั่นเองนะครับ โอเค ไปหาความรู้กันนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป บ๊ายบายครับ บ๊ายบายค่ะ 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 แน่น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 แน่